สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับนะหลังจากที่ทำโครงสร้างทำอะไรเสร็จแล้วนะครับนะก็คราวนี้ก็ถึงเวลาฝังถังแซกนะครับนะ ถังแซกหรือบ่อเกิกนี่แหละครับนะเราจะฝังยังไงเลือกยังไงนะครับนะตามผมมาเลยครับ
เอานะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจาก พอดีต้นปาล์มมันผุแล้วนะครับจะล้มซะก่อนนะฮะ
ไปเลย
ก็มีคลิปล้มให้ดูนะครับนะหนูใช้ไมคโครกดง่ายๆนะครับโคนมันผุมาแล้วครับปาล์มอายุเยอะแล้วนะฮะ
ผมไม่จะมีอะไรเรื่อยเลยวะ
จากนั้นก็มาขุดกันเลยครับนะ
น้ำเหมือนนู้นเลย
ก็ขุดขนาดเนี้ยนะครับก็ประมาณเมตรหนึ่ง เมตรคูณเมตรลึกประมาณเมตร 70นะครับ นะ เมตรก็คือว่าขุดเนี่ยให้พอดีกับถังแซกนะ เผื่อปรับพื้นที่เผื่ออะไรลองอะไรนิดหน่อยนะครับนะ เราก็ขุดไปเรื่อยนั่นเลยครับจากนั้นนะครับ นะเอาแผ่นพื้นสำเร็จนะครับนะขนาดเมตรหนึ่งนะครับ ความยาว1เมตรนะครับนะใส่รองลงไปเลยครับ แต่ว่านะครับสำคัญเลยนะครับนะก็คือจะต้องให้แมคโครเนี่ยกด นะครับกดให้แน่นๆเลยนะครับนะ แล้วก็กดให้เรียบๆได้ระดับเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคนขับแมคโครด้วยนะครับอันนี้พอดีน้องเขาทำมาบ่อยแล้วนะครับนะวิธีนี้ เขาเลยเข้าใจงานนะครับนะเราก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับนะ ก็ปล่อยเขาทำได้เลยเขาเข้าใจครับนะ ก็นั่นนะครับสังเกตดูว่าเขาปรับพื้นที่ค่อนข้างจะเสมอเลยนะครับ คือถ้าปรับไม่เสมอเนี่ยข้อเสียของมันก็คือว่าเวลามันมีน้ำหนักน้ำกดทับไปเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตัวถังแซทเนี่ยนะครับบิดเบี้ยวนะฮะพอบิดเบี้ยวก็มีโอกาสที่จะแตกได้นะครับนะ แตกทีนี้ก็เรื่องยาวเลยครับหอมฟุ้งเลยนะฮะ นั่นนะครับกดแล้วกดอีกนะครับอันนี้ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับพอดีมันตัดต่อนะครับนะจริงๆแล้วมีการเอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นเอาลงอีกหลายรอบเลยนะครับนะกว่าจะได้ระดับที่พอดีนะครับ ก็ค่อยเรียงไปทีละแผ่นนะครับ ใช้3แผ่นก็พอนะครับนะ สำคัญคืออย่างที่ย้ำนะครับมันจะต้องเรียบเสมอกันเป๊ะนะครับ แล้วก็ต้องกดให้ข้างล่างแน่นๆด้วยนะครับนะ สังเกตดูครับเขาค่อยๆทำมากเลยนะใช้เวลานานพอสมควรเลยล่ะครับ นะครับย้ำไปเรื่อยๆย้ำไปเรื่อยๆก็กดย้ำกดย้ำกดย้ำไปนะฮะ นะครับ พอได้ระดับดีแล้วเนี่ยก็ลองเอาถังแซกนะครับวัดดูนะ วัดกับขนาดของปลายท่อที่ออกมานะครับตัวนี้ผมเลือกเป็น800ลิตรนะครับนะจริงๆมันมี600ลิตร800ลิตร 1,200 1,500 3,200อะไรกันเนี่ยนะครับนะขึ้นอยู่กับขนาดของคนที่อยู่นะครับจำนวนคนที่อยู่ในบ้านนะฮะ ถ้าจำนวนคนน้อยก็ถ้าอันนี้ผมอยู่กันแค่2คนก็เลยเลือกตัว800นะครับจริงๆใช้600ก็ได้นะฮะ แต่พอดี800มันมีโปรโมชั่นนะครับก็เลยเอาตัว800นะ
โอเค
งั้นทำการติดตั้งนะครับนะ ใช้ท่อ PVC ขนาด4นิ้วนะครับนะ ฝั่งด้านปลายน้ำทิ้งนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เดินท่อนะครับเปิดเอาไว้นะ เปิดเอาไว้เพื่อที่จะทำถังซึมอีกชุดหนึ่งนะครับนะจากนั้นก็ใช้ไมโครเกียร์เลยครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ